วันนี้อุ้มจะพามาคาเฟ่จังหวัดสระบุรีนะคะ คาเฟ่นี้อยู่ใกล้บ้านอุ้มกันด้วยค่ะ แถวซอยดอนแพงนี่เองสำหรับใครที่อยากไปนะคะ ก็สามารถไปใช้บริการกันได้เลยนะคะ คาเฟ่ที่อุ้มพูดถึงเนี่ยก็มีชื่อว่าคาเฟ่บ้านคุณยายค่ะ ที่นี่นะคะเป็นคาเฟ่ที่นอกจากบรรยากาศจะดีแล้วนะคะ อาหารอร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงกันอีกด้วยค่ะ ที่นี่เขาจะมีทั้งเครื่องดื่มให้บริการนะคะ ขนมเค้กแล้วก็มีอาหารด้วยค่ะ ที่สำคัญมีส้มตำกันด้วยนะคะ อยากบอกว่าส้มตำอร่อยมากค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่อยากมาคนเดียวนะคะ ไม่มีเพื่อนมาหรือว่าเหงานะคะ ที่นี่เขาก็ยังสามารถที่จะพาสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ด้วยนะคะ แต่แนะนำว่าใครที่พามาก็ดูแลดีๆนะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีเจ้าถิ่นด้วยค่ะ และก็ที่สำคัญนะคะ ที่นี่เขาเปิดบริการทุกวันยกเว้นวันจันทร์ค่ะ เปิดบริการตั้งแต่ 10 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกานะคะสำหรับใครที่ไม่อยากรออาหารนานนะคะ แนะนำว่าให้โทรมาสั่งจองก่อนนะคะ